เรารวมพลังสร้างงานเพื่อการศึกษา นครราชสีมามีใจรักสามัคคี พวกเราเขต6รวม6อำเภอมุ่งทำความดี องค์ย่าโมของเรานี้ที่บูชา อำเภอคงบัวใหญ่แก้งสนามนาง พร้อมบ้านเลื่อมบัวลายและสีดา เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้มุ่งพัฒนา คุณธรรมนำวิชาเพื่อเยาวชน เรารักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เรายืนหยัดความเท่าเทียมทั่วทุกแห่งหน ก้าวทันยุคเทคโนโลยีให้ปวงชน มุ่งสร้างคนสร้างงานเพื่อการศึกษาสพป.นครราชสีมาเขต6รวมใจ เพื่อเด็กไทยก้าวต่อไปอย่างงามสง่า ตามรอยพ่อแห่งวิถีของปรัชญา เศรษฐกิจพอเพียงที่นำพาความร่มเย็น เรารวมพลังสร้างงานเพื่อการศึกษา นครราชสีมามีใจรักสามัคคี พวกเราเขต6รวม6อำเภอมุ่งทำความดี องค์ย่าโมของเรานี้ที่บูชา อำเภอคงบัวใหญ่แก้งสนามนาง พร้อมบ้านเลื่อมบัวลายและสีดา เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้มุ่งพัฒนา คุณธรรมนำวิชาเพื่อเยาวชน เรารักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เรายืนหยัดความเท่าเทียมทั่วทุกแห่งหน ก้าวทันยุคเทคโนโล ให้ปวงชน มุ่งสร้างคนสร้างงานเพื่อการศึกษาสพป.นครราชสีมาเขต 6รวมใจ เพื่อเด็กไทยก้าวต่อไปอย่างงามสง่า ตามรอยพ่อแห่งวิถีของปรัชญา เศรษฐกิจพอเพียงที่นำพาความร่มเย็น ตามรอยพ่อแห่งวิถีของปรัชญา เศรษฐกิจพอเพียงที่นำพา ความร่มเย็น
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Korat 6 Channel ที่จะมานำเสนอสาระดีๆ Best Practice ของโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต 6 ค่ะ ตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไปเราจะขยับเวลาเข้ามาพบกันที่เวลา 11:30 น.เป็นต้นไปนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ขอนำเสนอ 2 โรงเรียนที่มีกิจกรรมดีๆ โรงเรียนแรกก็คือโรงเรียนบ้านดอนแร้ง ที่นำเอาภูมิปัญญาไทยถ่ายทอดสู่เมนูขนมไทยที่น่าอร่อย นั่นก็คือกิจกรรมส่งเสริมทักษะชีวิต สร้างคนสร้างอาชีพในการทำขนมไทย โรงเรียนที่ 2 โรงเรียนบ้านหนองหว้า ซึ่งมีความเชื่อว่าทักษะด้านดนตรีจะนำไปสู่พัฒนาการทางด้านร่างกาย จิตใจ สังคม และสติปัญญา ผ่านกิจกรรมสร้างสรรค์ดนตรีสู่คนเก่งคนดีของสังคม รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นเชิญรับชมได้เลยค่ะ
โรงเรียนบ้านดอนแร้ง เป็นโรงเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ เห็นความสำคัญและตระหนักในเรื่องนี้ จึงได้จัดกิจกรรมสร้างความตระหนักด้านอาชีพ สอดคล้องกับนโยบาย ลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ของรัฐบาล คือ ทักษะอาชีพ ให้นักเรียนแต่ละระดับชั้นเห็นคุณค่าของการทำงาน เห็นความสำคัญของการประกอบอาชีพ มีเจตคติ ทักษะพื้นฐาน คุณลักษณะที่พึงประสงค์ ที่มุ่งเน้นการมีงานทำ รู้จักคิด เรียนรู้การทำงาน แก้ปัญหา และร่วมมือการทำงานได้อย่างมีประสิทธิผลไปตลอดชีวิต ทักษะอาชีพ และการดำรงชีพ เป็นหนึ่งในทักษะที่มีในแนวคิดทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 ที่สำคัญและจำเป็นอย่างยิ่ง โดยเน้นที่ทักษะในการให้บุคคลสามารถวิเคราะห์ตนเอง เลือกอาชีพเพื่อสนองความต้องการของตนเองได้ ขนมไทย เป็นขนมที่บ่งบอกถึงเอกลักษณ์ความเป็นไทย ตั้งแต่อดีตกาลจนถึงปัจจุบัน ก่อกำเนิดภูมิปัญญาไทยหลากหลายอย่าง สืบสานประเพณี วัฒนธรรม ซึ่งจัดเป็นมรดกทางวัฒนธรรมอย่างหนึ่ง ที่บ่งบอกลักษณะนิสัยของคนไทย แสดงให้เห็นว่าคนไทยเป็นคนใจเย็น รักสงบ มีความละเอียดอ่อน พิถีพิถัน ประณีตวิจิตรบรรจง ในรูปลักษณ์ของขนมไทย เพื่อให้สามารถถ่ายทอด และสืบสานภูมิปัญญาให้คงอยู่ ตลอดจนสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับนักเรียนในระหว่างเรียน โดยผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครู และนักเรียนโรงเรียนบ้านดอนแร้ง มีความตระหนักถึงความสำคัญ และเห็นคุณค่าของภูมิปัญญาท้องถิ่น ในการทำขนมไทย ที่สามารถหาวัตถุดิบที่มีอยู่ในท้องถิ่น มาปรุงแต่งเป็นขนมไทยได้มากมายหลากหลายรูปแบบ ในการเรียนรู้และสืบทอดการทำขนมไทย อีกทั้งยังเป็นการฝึกฝนให้นักเรียนหารายได้ระหว่างเรียนจากการทำขนมไทยจำหน่ายให้กับสหกรณ์ร้านค้าของโรงเรียน และนักเรียนได้ฝึกทักษะด้านชีวิตและอาชีพด้วยตนเองอย่างแท้จริง เป็นการคงรักษาไว้ซึ่งเอกลักษณ์ของความเป็นไทย วิถีความเป็นอยู่ ความมีน้ำใจแบ่งปัน เกื้อกูลช่วยเหลือซึ่งกันและกัน บนพื้นฐานของธรรมชาติที่เกี่ยวพันสอดคล้องกับวิถีชีวิตของชุมชน พร้อมทั้งอนุรักษ์และสืบสานต่อไปอย่างยั่งยืน เป้าหมายของการดำเนินงาน 1. เพื่อให้นักเรียนได้ตระหนักถึงคุณค่าภูมิปัญญาท้องถิ่นในการทำขนมไทยให้คงไว้ซึ่งวิถีความเป็นอยู่ พร้อมทั้งอนุรักษ์ สืบสาน และต่อยอด 2. เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้การปฏิบัติตนตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง 3. เพื่อส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้ที่เน้นการปฏิบัติจริงสู่การสร้างผลงานที่เป็นรูปธรรม 4. เพื่อสร้างเอกลักษณ์ทางด้านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับโรงเรียน 5. เพื่อเป็นการสร้างอาชีพ สร้างรายได้ นักเรียนได้เรียนรู้ทักษะการเป็นผู้ประกอบการในระหว่างเรียน กระบวนการวิธีการดำเนินงาน 1. ศึกษาวิเคราะห์หลักสูตร วิเคราะห์การสร้างอาชีพที่เหมาะกับผู้เรียน 2. ประชุมชี้แจง วางแผน การจัดทำโครงการและออกแบบกิจกรรม 3. ดำเนินการจัดกิจกรรมตามที่ออกแบบไว้ภายในช่วงเวลาที่กำหนด โดยครูผู้สอนเป็นผู้คอยสนับสนุนและให้คำชี้แนะแก่นักเรียน 4. ติดตามและประเมินผลการจัดกิจกรรม 5. สรุปผลการจัดกิจกรรมและรายงานการปฏิบัติกิจกรรม 6. แก้ไข ปรับปรุง พัฒนากิจกรรมในครั้งต่อไป ประโยชน์ที่ได้รับ 1. นักเรียนได้ตระหนักถึงคุณค่าภูมิปัญญาท้องถิ่นในการทำขนมไทย รักษาไว้ให้คงอยู่ ซึ่งวิถีชีวิตความเป็นอยู่ พร้อมทั้งอนุรักษ์ สืบสาน และต่อยอด 2. นักเรียนได้เรียนรู้การปฏิบัติตนตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง 3. นักเรียนได้เรียนรู้การปฏิบัติจริง สู่การสร้างผลงานที่เป็นรูปธรรม 4. สร้างเอกลักษณ์ทางด้านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับโรงเรียน 5. เกิดการสร้างอาชีพ สร้างรายได้ นักเรียนได้เรียนรู้ทักษะการเป็นผู้ประกอบการในระหว่างเรียน ความโดดเด่น ผลงานจากการสร้างทักษะอาชีพของนักเรียนโรงเรียนบ้านดอนแร้ง คือ ผลิตภัณฑ์ขนมไทยที่สามารถนำออกจำหน่ายที่ร้านค้าสหกรณ์ของโรงเรียน และจัดจำหน่ายเป็นอาหารว่าง ในการต้อนรับผู้มาเยี่ยมชมโรงเรียนบ้านดอนแร้ง ในโอกาสต่างๆ ตลอดจนจำหน่ายให้กับบุคคลภายนอก การเผยแพร่และขยายผล 1. นักเรียนสามารถนำความรู้ไปเผยแพร่ให้กับผู้ปกครอง ครอบครัว ชุมชน ตลอดจนผู้อื่น ถึงการประกอบอาหารขนมไทยที่ได้ปฏิบัติ 2. นักเรียนสามารถต่อยอดในการประกอบอาชีพในอนาคตได้ 3. นักเรียนสามารถขยายผลการปรับปรุง ดัดแปลง สูตรขนมไทย ในการปรับใช้วัตถุดิบในชุมชน เพื่อเป็นการสร้างมูลค่าของผลิตภัณฑ์ในชุมชน กิจกรรมการประกอบอาหารขนมไทยของโรงเรียนบ้านดอนแร้ง ได้มีการจัดกิจกรรมกับนักเรียนในทุกระดับชั้น ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลไปจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ดังเช่น การจัดกิจกรรมประกอบอาหารขนมไทยจากมะขามเทศ ของนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ 2 โรงเรียนบ้านดอนแร้ง ในการแก้ไขปัญหาผลผลิตมะขามเทศล้นตลาด ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ในชุมชน และแปรรูปอาหารจากผลิตภัณฑ์ในชุมชน เพื่อเพิ่มมูลค่าของผลผลิต และทำให้ยืดเวลาให้มะขามเทศสามารถเก็บไว้รับประทานได้ยาวนานยิ่งขึ้น ในการประกอบกิจกรรม นักเรียนได้เรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติ ทั้งการออกสำรวจสวนมะขามเทศที่มีอยู่ในชุมชน แล้วนำผลิตภัณฑ์มาออกแบบสร้างเป็นสูตรขนมมะขามเทศ ที่ได้ลงมือปฏิบัติในการทำขนมด้วยตนเอง และนำผลิตภัณฑ์ไปทดสอบรสชาติ เพื่อหาสูตรที่ลงตัวก่อนจะนำออกจำหน่ายในลำดับต่อไป
โรงเรียนบ้านหนองหว้า สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 6 ขอนำเสนอ Best Practice วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ สรรสร้างด้วยดนตรีสู่คนเก่งดีของสังคม หลักการเหตุผลและความเป็นมา โรงเรียนบ้านหนองหว้า มุ่งส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพของนักเรียนในโรงเรียน ทางด้านทักษะดนตรีของนักเรียน เพื่อให้เกิดประโยชน์ทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา เสริมสร้างความมีระเบียบวินัย ความรัก ความสามัคคีในหมู่คณะ ความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม มีความเป็นผู้นำผู้ตามที่ดี ซึ่งยังช่วยให้นักเรียนได้ฝึกการทำงานเป็นทีม จึงได้สู่ความเป็นเลิศทางด้านดนตรี ได้เกิดประสบการณ์ในการเข้าร่วมการประกวด อันถือเป็นการเพิ่มศักยภาพทางด้านดนตรีของนักเรียน ให้มีความรู้ ความสามารถเพิ่มยิ่งขึ้น รวมทั้งสร้างความพร้อมทางด้านร่างกายและจิตใจให้เกิดแก่ตัวนักเรียน สามารถแสดงออกต่อสาธารณชนได้อย่างมืออาชีพ เป็นการสร้างชื่อเสียง เสริมเกียรติคุณให้กับโรงเรียน ครอบครัว และชุมชนของตนเองต่อไป เป้าหมายของการดำเนินการ 50%ของนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองหว้าเกิดทักษะทางด้านดนตรี นักเรียนในโรงเรียนบ้านหนองหว้ามีความรู้ ความสามารถ และทักษะการบรรเลงเครื่องดนตรี วงดุริยางค์ วงอะคูสติก วงสตริง วงกลองยาว วงอังกะลุง นักเรียนได้รับโอกาสในการแสดงออกถึงความรู้ ความสามารถ และทักษะด้านดนตรี วงดุริยางค์ วงอะคูสติก วงสตริง วงกลองยาว วงอังกะลุง มากยิ่งขึ้น นักเรียนมีลักษณะนิสัย มีความมีระเบียบวินัย ความรับผิดชอบ ความสามัคคี และการเป็นผู้นำผู้ตามที่ดี ที่ส่งผลต่อคุณภาพทักษะการบรรเลงเครื่องดนตรีไทยและสากล กระบวนการดำเนินการ 1. ศึกษาหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน และหลักสูตรสถานศึกษา 2. จัดทำแผนการจัดการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นสร้างทักษะในการเล่นดนตรีตามหลักการเรียนรู้ของดร.ชินอิซิ ซูซูกิ 3. การจัดการเรียนการสอนประกอบด้วย 4 ขั้นตอน คือ ขั้นที่ 1 ขั้นการฟัง เป็นการฟังเพลง หรือแบบฝึกทักษะจากการสาธิตของครู และการฟังจากสื่ออิเล็กทรอนิกส์ เช่น YouTube Facebook TikTok ขั้นที่ 2 ขั้นเลียนแบบ เป็นการเลียนแบบทักษะทางการเล่นเครื่องดนตรี การขับร้อง จากครูผู้สอน สื่อการเรียนรู้ที่ครูจัดไว้ให้ เพื่อให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ฝึกหัดด้วยตนเอง ผ่านการลงมือปฏิบัติจริง ขั้นที่ 3 ขั้นทำซ้ำ เป็นขั้นตอนที่นักเรียนฝึกฝนเล่นเครื่องดนตรี หรือขับร้องด้วยตนเองแบบซ้ำๆ ขั้นที่ 4 ขั้นจดจำฝังใจ หลังจากผ่านขั้นทำซ้ำ จนนักเรียนเกิดความชำนาญ นักเรียนจะจดจำทักษะเหล่านั้น และแสดงออกได้อย่างถูกต้องอย่างเป็นธรรมชาติ 4. การนำเสนอ เป็นการแสดงทักษะทางด้านดนตรีของนักเรียนต่อครูผู้สอน 5. สรุปและการประเมินทักษะของผู้เรียน ประโยชน์ที่ได้รับ นักเรียนเกิดทักษะในการเล่นเครื่องดนตรีไทยและสากล เพื่อต่อยอดสู่อาชีพได้ในอนาคต การเล่นดนตรียังช่วยให้เกิดความบันเทิง ลดการติดเกม โดยใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ การเล่นดนตรีเสริมสร้างความมีระเบียบวินัย ความรัก ความสามัคคีในหมู่คณะ ความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม ฝึกความเป็นผู้นำผู้ตามที่ดี ความโดดเด่น การเสริมสร้างความสามารถพิเศษของนักเรียน มีการเผยแพร่ขยายผล โดยนักเรียนได้นำองค์ความรู้ รวมถึงการใช้ทักษะที่มีสอน แบ่งปันข้อมูล และชักชวนผู้อื่นให้ทำกิจกรรมทางด้านดนตรี มีกิจกรรมแสดงความสามารถทางด้านดนตรี ทั้งภายในสถานศึกษา และการแข่งขันภายนอกสถานศึกษา ทำให้นักเรียนได้ประสบการณ์ตรงจากการแสดงความสามารถทางด้านดนตรี รางวัลแห่งความภาคภูมิ ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรม การประกวดการขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ประเภท นักเรียนที่มีความบกพร่องทางด้านร่างกาย ระดับชั้น มัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 69 ได้รับรางวัลชมเชย การประกวดดนตรีต้านภัยยาเสพติด รุ่นอายุไม่เกิน 18 ปี ในวันเยาวชนแห่งชาติ อำเภอบัวใหญ่ การเผยแพร่และขยายผล การเผยแพร่และขยายผลความสามารถทางด้านดนตรีของนักเรียน เมื่อนักเรียนมีความพร้อม ความชำนาญ จึงเกิดการเผยแพร่ภายในสถานศึกษา ได้แก่ การแสดงความสามารถทางด้านดนตรีในกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ ที่สถานศึกษาจัดขึ้น และขยายผลภายนอกสถานศึกษา ได้แก่ การแสดงความสามารถทางด้านดนตรีในกิจกรรมการแข่งขันภายนอก เป็นต้น อีกทั้งนักเรียนยังสามารถนำทักษะที่มีไปใช้ประโยชน์ในการพัฒนาตนเองในด้านต่างๆ ทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา รวมถึงนักเรียนต่างสถาบัน หรือผู้ปกครองที่มีความสนใจ สามารถร่วมเรียนรู้และฝึกฝน เพื่อสร้างทักษะทางด้านดนตรีกับสถานศึกษาได้ และเกิดการขยายผลกิจกรรมความสามารถทางด้านดนตรีสู่ผู้อื่นต่อไป
เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับกิจกรรมจาก2โรงเรียน นอกจากจะอิ่มท้องและทุกท่านยังได้เพลิดเพลินกับเสียงดนตรีด้วยนะคะ ก่อนจากกันเช่นเคยค่ะ ขอฝากมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติด้วยนะคะ พบกันครั้งต่อไปวันพฤหัสบดีเวลา 11:30 น.หรือหากต้องการติดตามรับชมย้อนหลัง สามารถชมได้ที่ Facebook สพป.นครราชสีมาเขต 6 หรือ YouTube Korat 6 Channel สำหรับสัปดาห์นี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เรารวมพลังสร้างงานเพื่อการศึกษา นครราชสีมามีใจรักสามัคคี พวกเราเขต6รวม6อำเภอมุ่งทำความดี องค์ย่ โมของเรานี้ที่บูชา อำเภอคงบัวใหญ่แก้งสนามนาง พร้อมบ้านเลื่อมบัวลายและสีดา เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้มุ่งพัฒนา คุณธรรมนำวิชาเพื่อเยาวชน เรารักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เรายืนหยัดความเท่าเทียมทั่วทุกแห่งหน ก้าวทันยุคเทคโนโลยีให้ปวงชน มุ่งสร้างคนสร้างงานเพื่อการศึกษาสพป.นครราชสีมาเขต 6รวมใจ เพื่อเด็กไทยก้าวต่อไปอย่างงามสง่า ตามรอยพ่อแห่งวิถีของปรัชญา เศรษฐกิจพอเพียงที่นำพาความร่มเย็น เรารวมพลังสร้างงานเพื่อการศึกษา นครราชสีมามีใจรักสามัคคี พวกเราเขต 6รวม 6 อำเภอมุ่งทำความดี องค์ย่าโมของเรานี้ที่บูชา อำเภอคงบัวใหญ่แก้งสนามนาง พร้อมบ้านเลื่อมบัวลายและสีดา เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้มุ่งพัฒนา คุณธรรมนำวิชาเพื่อเยาวชน เรารักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เรายืนหยัดความเท่าเทียมทั่วทุกแห่งหน ก้าวทันยุคเทคโนโลยีให้ปวงชน มุ่งสร้างคนสร้างงานเพื่อการศึกษาสพป.นครราชสีมาเขต 6รวมใจ เพื่อเด็กไทยก้าวต่อไปอย่างงามสง่า ตามรอยพ่อแห่งวิถีของปรัชญา เศรษฐกิจพอเพียงที่นำพาความร่มเย็น ตามรอยพ่อแห่งวิถีของปรัชญา เศรษฐกิจพอเพียงที่นำพา